ผู้ดำเนินรายการมนมิตรร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ฝึกพูดใหม่ ไม่ผิดหวัง อย่านั่งท้อ จงรับต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนพูดดีจะมีคุณค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของการฝึกพูดแบบเตรียมตัวค่ะ การฝึกพูดแบบเตรียมตัวนะคะ สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่แห่งนี้ได้กำหนดไว้ว่า ผู้ที่เข้ามาฝึกพูด จะมีทั้งหมดที่จะต้องฝึกนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง บทด้วยกัน บทที่หนึ่ง การแนะนำตัว บทที่สอง การพูดจากใจจริง บทที่สาม การสร้างโครงเรื่อง บทที่สี่ การใช้มือประกอบการพูด บทที่ห้า การใช้น้ำเสียงในระดับต่างๆ บทที่หก การพูดที่ได้มีการจัดลำดับหัวข้อ บทที่เจ็ด การอ่านคำปราศัย บทที่แปด การสร้างภาพพจน์ด้วยคำพูด บทที่เก้า เป็นคำราชาศัพท์ซึ่งได้งดไปแต่ท่านใดที่ต้องการจะพูดก็บอกทางสโมสรได้นะคะ บทที่สิบ การพูดในโอกาสพิเศษ เมื่อท่านพูดได้ครบ ทางสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่แห่งนี้จะมีใบประกาศนียบัตรเบื้องต้นนะคะ ให้ท่านหนึ่งใบ และถ้าหากท่านต้องการพูดในบทที่สิบเอ็ด คือการสร้างโครงเรื่องอย่างละเอียดและพิสดาร บทที่บทที่สิบสอง การก้าวต่อไปของการฝึกพูด เมื่อท่านจบอีกสองบทท่านก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรชั้นสูงอีกหนึ่งใบค่ะ การพูดแบบเตรียมตัวนั้น มีวัตถุประสงค์อยู่สองประการนะคะ ประการที่หนึ่ง คือต้องการให้ผู้พูดมีลีลา มีเสน่ห์ ชวนให้ติดตาม และวัตถุประสงค์ข้อที่สอง คือเป็นการพูดแบบได้คิดมาก่อน เป็นการเตรียมตัวเพื่อให้เวลาที่เราพูดให้อยู่ในกำหนดเวลาที่ที่กำหนดไว้ กติกามีอยู่ว่าผู้พูดแต่ละท่านพูดได้ท่านละห้านาที เมื่อท่านพูดได้ สี่นาที สามสิบวินาทีจะมีเสียงกริ่งดังหนึ่งครั้งดังนี้ค่ะ ท่านจะต้องรีบสรุป จบ โดยเมื่อท่านพูดได้ครบห้านาทีจะมีเสียงกริ่งดังสองครั้งดังนี้ค่ะ ท่านสามารถพูดต่อไป ได้มากกว่า หรือน้อยกว่า อีกสิบห้าวินาที นั่นก็หมายความว่าท่านพูดอยู่ในเวลาสี่นาที สี่สิบห้าวินาทีหรือ ห้านาทีสิบห้าวินาที หากท่านพูดดี ครบถ้วนและมีอยู่ในเวลาที่กำหนดนะคะ ท่านก็จะได้รับ ถ้วยติดตราสโมสรคือของสโมสรฝึกพูดไปครอบครองค่ะ และหากท่านพูดคำฟุ่มเฟือยมีคำซ้ำคำเอ้ออ้านะคะนะครับมากจนเกินไป ก็จะได้รับกบน้อยตัวนี้ไปชื่นชมเพื่อเตือนสติว่าในครั้งครั้งต่อๆไป เราจะไม่พูดคำซ้ำคำเอ้ออ้านะคะ ในวันนี้เรามีผู้พูด ในบทที่หนึ่งถึงห้าท่านด้วยกันนะคะ และมีผู้ประเมินการพูดทั่วไปคือคุณ วชิระ เรืองพรวิสุทธิ์ค่ะ วันนี้หลายๆท่าน อยากจะฟัง สมาชิกใหม่ของเรานะคะซึ่ง จะมาพูดในบทที่หนึ่ง ท่านแรกนะคะเป็นหนุ่มหล่อ มาจาก จังหวัดนครราชสีมา โดยมี ผู้ ผู้ ผู้ประเมิน
ประเมิน
ผู้ประเมินเฉพาะตัวนะคะคือคุณ ประสงค์บุญยหเสนา เชิญคุณสหัสวัฒน์ ปิยโคตรค่ะ
ท่านผู้ดำเนินรายการ มวลมิตรสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นี่เป็นคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของผมครับ ผมชื่อนายศาสวัตติยโคตร ชื่อเล่นเจมส์อายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สองห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บิดาชื่อนายยุทธศักดิ์ ติยโคตร มารดาชื่อนางเปรมจิต ติยโคตร มีชีวิตอยู่ มีพี่น้องจำนวนสองคน เป็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน ผมเป็นบุตรคนที่หนึ่ง การศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา มัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย มัธยม มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ปริญญาตรีคณะวิทยาลัยบริหารศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ การเมืองการปกครอง วิชาที่ชอบ วิชาทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เหตุผลที่ชอบวิชาทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้น ก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ อาจารย์ได้พูดออกมาหน้าห้องว่า รู้ไหมว่าการทูตเรานั้นไม่ได้มีแต่ความร่วมมือเหมือนที่เราเคยเห็นในทีวี แต่การพูดนั้นความเป็นจริงแล้ว เปรียบได้ว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรครับ คนท่านทูตอยู่ครับ ขอโทษครับ อ่า นักการทูตสองประเทศ เผชิญหน้ากัน ข้างหน้ายิ้ม ข้างหลังซ่อนไปด้วยมีด พร้อมที่จะทิ่มแทงอีกฝ่ายอย่างไม่ยั้งครับผม สถานะภาพปัจจุบันโสด งานอดิเรก ผมเป็นคนชอบเล่นดนตรีมากครับ ถ้าใน ถ้าสมมุติว่ามีงานงานหนึ่ง มีเครื่องเล่นดนตรี ผมจะเลือกที่จะเล่นกลองครับ เพราะผมคิดว่ากลองเนี่ยมันทำให้ดนตรีนั้นมีความครื้นเครง มีสุนทรี กลองช่วยทำให้คนเรานั้นเกิดการมารวมตัวกันและสนุกสนานกัน คนฟังสนุกสนาน คนตีก็ครื้นเครงครับ และงานอดิเรกต่อมา ผมเป็นคนที่ถ้าเวลาว่างนั้นน่ะ ผมชอบที่จะเข้าไปท่องโลกอินเทอร์เน็ต ผมชอบอ่านบทความ บทความอินเทอร์เน็ตทำให้ผมรู้ในสิ่งที่ผมไม่รู้ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้โลกนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นครับ ผมจึงคิดว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ครับ ผมจะอยู่เฉย และยอมจำนนต่อความกระทันหันเนี้ยไม่ได้ครับ ผมจึงต้องรับข่าวสาร ซึมซับอ่านเรื่องที่ไม่เคยรู้ เพราะข่าวสารเปรียบเหมือนคุณสมบัติ ที่ใช้ในการอยู่ในโลกนี้ได้อย่างปลอดภัยและสามารถกอบโกยผลประโยชน์ที่บางคนไม่รู้ครับผม